จังหวัดหนองคาย วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในงานพิธีบวงสรวงพระธาตุอรหันต์และฟ้อนบูชาหลวงพ่อพระใส โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย เป็นฝ่ายเลขานุการกิจกรรมฟ้อนบูชาหลวงพ่อพระใส ณ วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย มีผู้เข้าร่วมรำจำนวน ห้าร้อยสิบห้า คน และเป็นหนึ่งในประเพณีมหาสงกรานต์อีสานหนองคายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้การดำเนินกิจกรรมตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามประกาศจังหวัดหนองคายและกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด